ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะ สาวๆ คนไหนที่ชอบซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนม คือกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยเขาซื้อขายกันยังไงคุณมิ้ว
อืม นี่ต้องถามคุณมิ้วเลย
ค่ะมัน มีหลายช่องทาง คุณปิงโยนมาก็ตั้งตัวไม่ทัน
เอาก็ผมเห็นคุณมิ้วถืออยู่
มันมีหลายทางก็คือออนไลน์ก็ได้ Open Chat ในกลุ่มไลน์
ครับ
อืม
ก็ได้ Facebook ก็ได้ หรือว่าดูไลฟ์สดก็ได้ แต่เอาชัวร์คือไปหน้าร้านนะคะเอาแนะนำสุดคือไปซื้อที่ช็อป
เออนี่ดีกว่า
อันนี้ของแท้แน่นอน
อ่า
ครับ
มีประกันให้ด้วยคุณภาพดีมีปัญหาเข้าช็อปได้ค่ะ
อ่า
หรือว่าอะถ้าใครอยากได้ราคาที่ถูกลงกว่าช็อปหน่อยมือสองเขา
อืม
อ่า
ก็มีร้านค้าที่เป็นหน้าร้านแนะนำสินค้าทุกอย่างไปดูหน้าร้าน
อืมไปหน้าร้านดีกว่า
เพราะนอกจากปลอดภัยว่าไม่โดนโกงเงินแล้วต้องไปเช็คด้วยว่าของแท้หรือเปล่านะคะ
อ่า ครับ นี่ไงคือที่พูดถึงการซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมถามว่าทำไมคุณสาวๆต้องขายต้องซื้อกันเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนไง
ค่ะ บางทีก็เป็นการหมุนเงิน
บางทีถืออยู่สักสอง
เอามาถ่ายรูปอย่างนี้เหรอ
บางทีถือ
<laughs>
เออ
อยู่สักเดือน 2เดือนหรืออาทิตย์2อาทิตย์รู้สึกภาพซ้ำภาพซ้ำ
ค่ะ เบื่อแล้วน่ะใช่ค่ะ
อืม
เขาเปลี่ยนซะหน่อยก็เลยมีการซื้อขายกันเรียกว่าเงินหมุนกันสุดๆเนี่ยนะทีนี้นักแสดงสาวคนหนึ่งเธอไปโรงพักไปแจ้งความเลยบอกโดนหลอกให้โอนเงิน1,200,000
ค่ะ
บาทที่มาที่ไปจากการขายกระเป๋าแบรนด์เนม1ใบ
ค่ะ
ยี่ห้อโกยาดดังแค่ไหนยี่ห้อนี้
ดังมากแต่ประเทศไทยเรายังไม่มีช็อปนะคะถ้าหลักๆที่ชอบไปซื้อกันคือที่ญี่ปุ่น
นี่ใช่ไหมที่สะพายมาเนี่ยนะ
ใบนี้แหละใบนี้
เออที่เออ
คือเนี่ยนักแสดงสาวคนนี้ก็คือคุณแซมมี่คาเวลไง
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนแรกเลยนะจะขายโกยาดใบเนี้ย
อ๋อ
60,000 แล้วก็โพสต์ใน
อ่ะ
Facebook
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่ามีบุคคลน่ะเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์บอกนี่รู้จักนะกับคนที่เขาเป็นกลุ่มที่สะสมกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะ
ว่าไง อ๋อ
inbox ไปถามข้อมูลไหมก็ inbox ไป
ค่ะ
ทีนี้ถูกชักชวนให้เข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat
อ่ะ
ที่มีสมาชิกกว่า100 คนบอกต้องโอนเงินค่าสมัครเข้ากลุ่มและหลังจากนั้นไปไปมามาโอนไปอีกหลายรอบถ้าเกิดไม่ทำตามเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เงิน
ค่ะ
เออ
คืนนะ
ค่ะ
จากนั้นก็เห็นมีการเคลื่อนไหวนี่ก็เห็นมีการโพสต์ขายกระเป๋าแบรนด์เนมนี่
ครับ
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าได้เงินคืนหลังจากที่ทำตามคือทำทุกอย่างมันน่าเชื่อถือ
แต่
อืม
อันนี้บอกไว้ถ้าใครเห็นกรณีคุณแซมมี่นะคะไม่ว่ากลุ่ม Open Chat ต่างๆที่มีการซื้อขายแบรนด์เนมกันหรือว่ากระเป๋ายี่ห้อไหนก็ตามไม่มีการให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนซื้อหรือคนขายโอนเงินเข้าไปก่อนนะคะ
โอนเงินไปก่อน เออ
สามารถซื้อขายได้ฟรีนอกจากว่าคุณไปฝากวางหน้าร้านร้านนั้น
ต้องฟังเลย
ต้อง ไปตรวจสอบดีๆนะคะไม่มีให้โอนเงินไปก่อนค่ะ
นี่ไง
แล้วเวลาคุณไปฝากวางฝากขายใบนี้หน่อยที่หน้าร้านไหนก็ตามเขาจะเก็บเงินเมื่อคุณขายได้แล้วนะคะ
นี่ไง
ไม่ได้มีการเก็บก่อนค่ะ
เออ
คือทีนี้คุณแซมมี่ก็สงสัยแต่ปรากฏในกลุ่มเขาเคลื่อนไหวให้เธอเชื่อไงว่าเอ้ยนี่ไงได้เงินคืนแล้วนี่ไงแต่ปรากฏโอนไปโอนมาเฮ้ยตั้งสติไม่ใช่แล้วมั้งสรุปสุดท้ายรู้ตัวอีกทีโดนหลอกเนี่ยเสียเงินไปละ1.2 ล้านฮะ
เริ่มจากการที่เราอะไปโพสต์ขายกระเป๋าในแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็มีคนติดต่อมาแล้วก็ให้เราติดต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วกลายเป็นว่า เขาดึงให้เราไปเข้ากลุ่ม Open Chat กลุ่มใหญ่แล้วก็เพื่อคุยกับเหมือนลูกค้าอีกคนหนึ่งที่สนใจจริงๆอะไรเงี้ยก็คุยไปคุยมากลายเป็นว่าเราต้องไปสมัครลงทะเบียนเพื่อรับรหัส การขายอะไรแบบนี้ค่ะในฐานะที่เราเป็นผู้ขายอะเนาะการซื้อขายอะคนที่เป็นลูกค้าอาจจะต้องระวังมากกว่าแต่ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ต้องระวังมันทั้งแบบผู้ขายแล้วก็ผู้รับซื้ออะไรเงี้ยมัน จริงๆมันมาทุกรูปแบบจริงๆค่ะโดยที่ เอาจริงๆคาดไม่ถึงก็คงอยากจะขอเตือนได้แค่ว่าต้องระวังตัวให้มากๆคิดเยอะๆ
เนี่ยฮะแซมมี่ก็เลยมาแจ้งความที่สน.โคกครามนะแล้วก็ฝากเลยฝากคุณสาวๆฝากคนอื่นดูตัวเองเป็นตัวอย่างนะขณะที่ตัวเองระมัดระวังเห็นข่าวตลอดยังพลาดตกเป็นเหยื่อจนได้เนี่ยเสียหายไปเป็นล้านฮะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ผมมันไม่น่าจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นได้หรอก
ค่ะ
เพราะผมไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย
บอกภรรยาที่บ้านด้วยนะบางทีภรรยาถือกระเป๋าอยู่ไปถามเท่าไหร่ภรรยาบอก200ก็เชื่อเขาเช็คดีๆนะ
<chuckles> เออ อันนี้ไม่น่าใช่ภรรยาน่าจะเป็นผมเอง บอก200เนี่ยประจำเลยเนี่ยฮะ